มกูก็ย้ายไปสอนแล้ว
เหรอ แล้วจะเต็มตอนไหนอะ
พี่บิวบอกว่าเมื่อวานบอกว่าคืนนี้เหรอมั้งบอกอะ
เหรอ
เต็มตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เต็มแต่เมื่อวานแล้วมั้งพี่เบนเข้ายังอ่ะ
เหรอ
เข้าไปแล้วตั้งแต่เมื่อวาน
ใช่เหรอเดี๋ยวผมไปบอกพี่บิวเลย
เนี่ยแต่เบนซ์เข้ามาเลย16เนี่ย16ห้องอะไรวะลืมดูห้องเงี้ยห้องสี่ห้องสี่ เข้ามาเลย
โอ้ยพี่พาผมไปโดนยิงไงดิผมไม่ไหว
โดนอะไรไม่โดน ไม่มีตัวไหนตึงเลยเนี่ยแต่เบนซ์ มีตึงแค่ แคนฟักทองฟักเดียวไอแคนจีนๆอ่ะจากเรื่องอะไรไม่รู้ ที่เป็นรูปฟักทองอ่ะ มีคนเดียวเองไม่ได้มีเยอะ แต่เบนซ์แชร์จอแล้ว
อืม โอ้โหสร้างห้องอย่างนี้นี่ไม่น่ารักเลยนะ จะปล่อยไปก่อนแล้วกัน
โอ้ยแต่เบนซ์1 PS
พี่เบนเล่นฮอนไหม
โอ้ยขอเล่นพี่เบียร์นะฮอนเหมือนจะลบไปแล้วพี่
เพิ่งโหลดมาใหม่เนี่ยลงวินโดว์โหลด
ลบ ลบ เอาครับเอาแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมมาเอาน้ำซุปก่อน
ไอ้เหี้ยกูยิงไม่โดน <laughs> น่าอายชิบหาย
ไม่ไม่
Mission success. All right, let's move out.
เตรียมมา เตรียมมาเลยคนเป็นอย่างนี้
ไม่มีใครตึงเอ้ยแต่เบนซ์เนี่ยโอ้โห
เออทำไมเขาเก่ง
ลงมาตันเลย แล้วตายหาย
ไอ้เหี้ย บังอาจมาก
อุ้ยหาย
Bomb has been planted.
แต่เบนซ์แหละแกกับผมแล้วแต่เบนซ์
อ้าวจริงครับพี่ชอบ
ใช่ มาเลยผม เฮ้ยผมโดน
โอ้ยระวังแล้วด้วยชิบหายแล้ว
วิ่งไปเลย วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยมันกำลังกู้วิ่งกันเลยมันกำลังกู้ กู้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 โอ้โห วิ่งครับวิ่ง
Bomb defused.
<laughs> กูเหลือซะด้วยนะ
สามบ้านเดินมายิงกูเลย
Mission failed.
เอ้
เฮ้ยไปหยิบข้าวมา
ย เอาไปเก็บข้าวไว้ ไหม
All right, let's move
แต่เบน
ใช่
เราจริงกันดีกว่ามั้ย
เอาไปฝั่งหนูเขาโหดนะสามบ้านยิงเป็น
ให้กลัวเหรอวะ
กลัวอะไรที่สไนด์ยอม
กลางสองตัวแต่เบนบ้านขึ้นเหรอ
ปล่อยบนเลงอยู่นะ ปล่อยบนเลงยาวอยู่
อ๋อไอ้ที่เพื่อนมันยิงอยู่บ้านนี่หว่ามันมาโคตรไวเลยเว้ย มีไวบนแล้วเหลือไวบน เหลือไวบนตัวเดียวแต่เบน
Bomb has been planted.
เดี๋ยวไว้บนเดี๋ยวไว้บน
ผมรออยู่
หายไป
<laughs> มันยิงผมไม่ตายอ่ะเสกชิบหาย <laughs> เกาะก็ห้ายิงกูไม่ตายได้ไงวะ
Mission success. All right, let's move out.
เฮ้ยสามดาวมาแล้วแต่เบนซ์สามดาวไม่ใช่ฝั่งนู้นแล้ว นิดเดียวขอองศาเดียว
ไอตัวนี้มันชื่อ 2K มันคือใครวะไอ
ไปนะพี่
ไอ 2K
ไม่รู้
แคนเนี่ย
แทนอะไร
แคนนี่ผีไอแคนเออ
อันนี้ผมอยู่เหรอ
ไม่รู้เขาชื่ออะไร
ไม่รู้อ่ะพี่
อุ้ยเมื่อวานไอ้นี่ไงพี่แวะเอาตัวไอไปเล่นซองมันเหลือประมาณ10 นาทีมั้ง
เออ
เออพี่ก็ได้เข้าไปเล่นมันตาหนึ่งตาพอดีมั้งตาสองตาอย่างเนี้ยมันกดเจอมันกดตามเข้ามาบอกรับสายรับสายรับสายไม่พิมพ์แม่งอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ยคือใครวะกูไม่รู้จักนะ
ไม่รู้เหมือนกันไป
มันบอกรับสายกูก็งงเฮียมึงใครวะรับสาย
2K เหรอ
ที่มันเป็นสองแล้วก็เคอะ
ไม่เคยเจอเหมือนกัน
ยศดอกอะมันบอกให้รับสายมันกระซิบมาหามันก็กดเข้าตามมาแล้วโคตรน่ารำคาญ
สอง
ใคร
สองเคใครไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้จริง
วะพี่พีทใครวะ ไปถามคนชื่อแจ็คให้หน่อยอะ
Mission success.
พี่แจ็
ไม่รู้เฮียกระซิบมาแม่งอยู่นั่นแหละ
คก็ไม่รู้ไม่มีใครรู้เลยเพราะตหัสเป็นคนรับ
ใครวะรับสายรับสายพ่อใคร
ใช่
จะรับยังไงไอ้เหี้ย
เออแม่งพิมพ์แม่งอยู่นั่นแหละพิมพ์ในทีมพิมพ์อะไรเงี้ยให้รับสายนั่นแหละงง
ตะเบนหลัง ตะเบนกลางบ้านตัวหนึ่งนะ อีกตัวหนึ่งตะเบนอีกตัวหนึ่งอยู่กลางอ่ะ ใช่ ตอนนี้อยู่ใบบน ใบบน ใบบนแตกใบบนแตก
ในบีหรือเปล่า
อยู่เออยู่เอ อยู่ในเอ
ผมอยู่ในเอเนี่ยมันอยู่ไหน
อยู่ไวบนวิ่งไวบนละ ไวล่างไวล่างไวล่าง
อยู่ไหนกันแน่วะเฮ้ยเดี๋ยวเอเดี๋ยวบนเดี๋ยวล่าง
ก็มันอยู่ตรงบันไดอ่ะ
ไม่ชัวร์ด้วย
เออ เอาสักที่ดิไอ้เหี้ย
อยู่บนตายละ ก็ตอนแรกมันวิ่งอยู่ลงบันไดไอ้เหี้ยแล้วมันก็วิ่งขึ้นมา
เมื่อกี้ผมอะอยู่วายล่างแล้วผมวิ่งเข้าไปหามาผมถึงแล้ว
Success.
เออ
รอของมันหมดก็ค่อยบอกก็ได้ ตามลำคาป้อมแล้วเนี่ย
อยากยิงไอซ์ วันนี้อยากยิงไอซ์ป่ะ
มันก็เข้ามาดิ
นี่พี่โหดเหรอ
มาเลยมาเลย
กูก็อยู่ไอ้ไก่ไอซ์เนี่ย
ไม่อะไรอะเขาอยู่กับเบนซ์หรือเปล่า
เออกูอยู่กับ เออเฮียชนลิ้นพันมาไม่ได้ใช้ ขอวางก่อนได้ไหม
Bomb has been planted.
<laughs> อ่ะยิงเลย
Red team win.
ช่วงนี้ลิ้นพัน
เป็นเกี่ยวที่อะไรกูเนี่ยมึงพูดหน่อยดิ
ไม่รู้ทำเหี้ยอะไร
แป๊บนึงพี่เดี๋ยวขอไปดูห้องน้องก่อนว่ามันมีชนแคนไหมแป๊บนึง
อ๋อได้ได้
อืม9 นาที
มีอยู่
มีปะ มีปะ
มีอยู่ไอ้ ของผมไม่ใช่
แค่ชนแค่นะ ผมเล่นมาหมูเด้งดีกว่ามา
ใช่ครับ
แต่เบนซ์มา
ไปได้ตอนไหนตอนพี่ต้นเหรอ
รักวิว ใช่ตัวต้นเนี่ยแต่เบนซ์เล่นอ่ะ
โอเคเดี๋ยวกูเข้าไปพีเดี๋ยวมึงเจอกูไอ้สัตว์
มึงเข้ามาเลย
เดี๋ยวกูเข้าสอนแป๊บนึงเจอกู
เอ้ยแต่มึงไปบอกเขาก่อนนะว่าผมต้องเอาตัวกลับเข้าแคนละ บอก
แล้วเขาจะด่ากูว่าแว้นแคนไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่ ไม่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  บอกว่าดิสก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะพี่แต่เข้ามาเล่นด้วยกันได้เพราะกูก็เอาตัว 3G ไม่ได้อยู่ในแคนอยู่เทคโอเวอร์
ไม่แต่มึงมีสองตัวไงกูเล่นตัวเดียวไง
อ๋อ
ไอตัวเฮกกับพี่แฮกเอาไปเล่นพี่แฮกเอาไปเล่น
อ๋อ
กูก็เลยแยกตัวกันเออ ถ้าเห็นตัวเฮกออนไม่ใช่กูนะไม่ใช่กู
อืม มึงก็ไปบอกในแคนก็ได้เดี๋ยวบอกเขาซุ่มโป่ง
นี่ไงพี่แจ็คอยู่อ่ะ
หัวแคน หัวแคนคือใครอ่ะเขา
พี่แจ็ค
นี่ไงเขา
ชื่อแจ็คเหรอ
อายุ 40
ชื่อแจ็คนักเลงผับ 40 รวยๆไอพีทบอกรวยไอพีทบอกรวย
อายุ 40 รวยเป็น
เขามีตังค์เนาะเขาคอมแรงอ่ะ
ไอพีท ไอพีทจะไปขายตู่ให้เขาอยู่
แต่เบนแค่ลูกสาวเรียนเนอร์เซอรี่ไอ้ค่าเทอม ผมถามตอนแรก8,000เขาบอกว่าแพงกว่านั้น10 เท่าอ่ะ <laughs> 80,000นะเทอมละ80,000นะ
ลูกคนรวย
ลูกเรียนเนอร์เซอรี่อ่ะเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์อ่ะ
แต่ถามว่า แต่ถามว่าไอ้เหี้ยเรียนโรงเรียนไหนมันก็เหมือนกันแหละต่อให้แม่งเรียนโรงเรียนแพงไอ้เหี้ยแต่มึงเรียนไม่รู้เรื่องไม่เข้ามึงไม่ตั้งใจเรียนก็เหมือนเดิมอะไอ้เหี้ยเหมือนไปเสียค่าเทอมฟรี
ใช่ โอ้ยแต่ลูกเขาพูดอังกฤษทั้งวันเลยไอ้กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> เออ
ๆเก่งไงเนี่ยผมว่าคนอย่างเงี้ยเก่งอะพูดอังกฤษเนี่ย
เก่งเด้โอ้โหนี่เจ้าของอสังหาริมทรัพย์นะเว้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยอยู่ไม่เหรอ
แต่มึงเชื่อไหมไอ้เหี้ยผู้หญิงอะที่แม่งรวยๆอะไอ้เหี้ยเก่งๆอะส่วนมากมันจะชอบผู้ชายที่แบบว่า
เซอร์เซอร์เฮีย
ดูแบบ ธรรมดาแบบ
เออบ้าน
ชอบผู้ชายที่ธรรมดาเขาไม่ค่อยมองผู้ชายที่แบบว่ารวยแบบนะ
ๆมันกูละไอ้ควาย
คือผู้หญิงรวยกับผู้ชายรวยมันก็จะนิสัยก็จะเหมือนกันอะเขาชอบแบบ
ไม่เองต้องแยกอย่างงี้เว้ย
คนที่แบบว่าเรียบร้อย
ถ้ามันเป็นถ้าลูกมึงเรียนค่าเทอมขนาดนั้นอ่ะมันอยู่ในคนละสังคมกับที่คนปกติเขาอยู่แล้ว
ใช่
หมายถึงว่าตอน
มันจะไม่มีทาง เอออันนี้พูดให้ฟังนี่คือความจริงเลยที่จะบอกให้ถ้าแบบถ้ามึงเรียนพวกอินเตอร์ขนาดเนี้ยมันไม่มีทางมี
อ่า
มาเกรดล่างหรอกยาก
ใช่
มันคนละสังคมกัน
เฮ้ยแต่ลูกเขา
มันไม่มีทางมัน
แต่เบนแต่ลูกเขาเรียนเกรดดีมากเลยนะ
ไม่เหมือนในหนังเว้ยตอนเนี้ย เออถ้าคุณเรียนนานาชาติอย่างเงี้ยคือมันเป็นเรื่องปกติมันคนละเกรดอยู่แล้วครับ
เออนานาชาติเขาเก่งนะ
การคบคนนะ
หมื่นสี่เลย
นานาชาติเขามีแต่ลูกผู้ดี เอาง่ายคือแม่งเก่งไอ้เหี้ยพวกนั้นอะคือมันเก่งอะอยู่คนละระดับกับเราแหละ
เฮ้ยสุดเวอร์ว่ะมันอัพใหม่เหรอวะ
เราเหมือนเรียนเอาจบอะแต่เขาแบบเรียนเอาแบบ
แค่ 10 ด่าน
คือแบบกล้าเอาเลยอะเอาตายอะ ที่ตัวละครหมดไหวแม่งเปิดดีวะ
ไอ้เหี้ยกูยิงแม่งหมดแม็กไม่ตายสัตว์มึงถึกจังวะ เฮ้ยหน้ากากเท่ด้วยว่ะ
Bomb has been planted.
เฮ้ยหน้ากากทีวีด้วยว่ะหน้ากากบั๊กเอาเรื่องไอ้สัตว์กูว่าแล้วยิงไม่ตาย
อ้อ ของจะหมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
Mission success.
ซื้อมาเมื่อวาน
เอ้ยไอ้สัตว์เจอหน้ากากเทพไอ้เหี้ยไอ้กูยอมไอ้สัตว์
เปิดมันกาก
หน้ากากโลโก้พีบีอ่ะไอ้เหี้ย มึงคิดเอาละกัน
ไม่ดักเลย ซื้อมาให้ไปซื้อ ซื้อซี
ไอ้เหี้ยยิงไม่ตายควย
ไข่ไอ้เหี้ย
ควยหมาเอ้ย
แคน
เอ
ไข่ไว้เหี้ยทูเค
้ยยิงไม่ตายสองตัวเลยแม่งเย็ดเข้ ปืนกูบักปะเนี่ยไอ้สัตว์
มันบอกว่ารับสายเหรอใครวะไอ้เหี้ยกูมีมันเป็นเพื่อนด้วยเหรอ
ใครว่ารับสาย
เฮียโอเคไม่ง่ายพายถามว่า
รับสายไม่เห็นมีใครโทรมาหากูเลย
เพื่อนพี่รีบเหรอวะ
เพื่อนตะลี่อ่ะ
น่าใช่หรอมั้ง
ถ้าใครนะไม่เคยรู้จักพี่รีเลย
รับสายนะคนละคนกัน
ต้องไหลไว้พีท
มาดิห้องสี่ 14อ่ะ14เข้ามาเลยน้อง
พี่ก็ พี่ก็ถามว่า มึงใครวะ พี่ถามว่าใครมึงเป็นใคร เนี่ยกูยังไม่รู้จักมึงเลยมึงคือใครวะ
Bomb has been planted.
โอ้ยไอ้เหี้ยแท่นแตกโง่ไอ้เหี้ยทีมกู
ใครเป็นหัวแคนอะพี่บิวเหรอ
ไม่รู้เลย แต่เมื่อวาน
อ้าวแล้วเมื่อวานใครรับพี่เขาอะ
ไม่รู้แม่งอยู่กันเต็มเลย
กูแล้วไอ้เหี้ย
แล้วพี่บอกว่าเอา
เรียบร้อย
พี่ก็เลยพี่เห็นว่ามันทำแค่อะไรพี่ก็ถามว่า
Bomb defused.
เอาเข้าแคนหน่อยแล้วพี่กดออก คนไป เจ้าพวกพี่บิวอยู่อะตอนนั้นไปเตะอะคนไปเตะอยู่อะ
Fail.
อ๋อ
เดี๋ยวค่อยเอาไปเข้าแล้วนะ
กี่กระบอกมึงกล้ามาก็ดีครับมาดิครับไอ้น้อง
ไว้พีทไอ้เหี้ยกะโหลก แป๊บนึงกูเปลี่ยนมาโคก่อน
โอ้มึงยังจะเล่นมาโคอีกไอ้ที่กูสับสนนะเว้ย
ไก่เหี้ยสาสุกได้ใบแดง ถ้าไอ้เหี้ยเนี่ย
มึงจะไปสุ่มทำไมเฮียมึงก็ซื้อดิในคลังอ่ะ
ก็ทำไมก็ไม่ใช่แคสกูจะสุ่มทำไม เฮ้ยนี่ไงมันเอาใบแดงมาขายนี่หว่าพี่เบนซ์
อ๋อ เออขายตั้งวันหนึ่งไอ้เฮียมึงเพิ่งรู้อ่ะควยมึงโง่
เหี้ย
จะหมด
เปล่าเนี่ย
กูไม่มี
จะหมดแล้วมั้งอีก2 ชั่วโมงก็หมดแล้วเนี่ยี
ไอ้ง ห่าหัวมึง
ซื้อดีป่าวะ
ซื้อไปดิซื้อเล่นไปเลยเฮียไม่ต้องไปสุ่มไอ้เฮียมึงเล่นแค่วันเดียว
เดี๋ยวเติมสัก100
เออ แต่กูน้อยใจชิบหายตั้งแต่กูไม่เล่นห้องนี้ไอสัตว์กูยิงไม่ได้เลย
มันเท่าไหร่ พัน
เฮ้ยไอ้เหี้ยแล้วกูเกี่ยวอะไรล่ะ
Mission
หนึ่ง
แต่
success.
พันหนึ่ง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 แปดแปด
มีคูณไหมมีคูณ EXP ไหมเอ้ยมีคูณตังไหมมีคูณแคทไหม
ไม่น่ามีหรอกมั้งไอ้เหี้ยเกมควยงบขนาดนั้น3,500 3,000แป๊บนึงกูดูตังค์ใน wallet ก่อนเท่าไหร่วะ ไอ้แค่มี8 บาทเช็ดแม่ ช่างแม่งอะไม่เติมแล้วไอ้เหี้ยนี่แหละเล่นที่เหลืออยู่เหลือเท่าไหร่ละเหลือ6 วัน เอาไหนไหนพีทอีเหี้ย
ก็บอกว่าอยู่14วางบอม
ไม่พอ
ห้อง14
สุดท้ายอ่ะ ก็มีแค่
16 14ไอ้เหี้ยมึงไม่เข้าใจมึงจะให้กูพูด
160 วัน
ภาษาปาปัวนิวกินีไง
ถึงจะได้ตี
Bomb has been planted.
เดี๋ยวกูขายรหัสฟีฟ่าแดกก่อนสักเดือนสักปีหน้าค่อยขายอะ ขายที่โทรศัพท์ใหม่กันไอ้เหี้ย
ซื้อทำเหี้ยโทรศัพท์ไอ้สัตว์มึงจะซื้อ iPhone เนี่ย
เออ
มึงจะซื้อมามึงจะบินได้เหรอไอ้สัตว์ซื้อ iPhone อะ
บินไม่ได้อะ
ไอโฟนก็ไม่ซื้อมาบินก็ซื้อมาแอค
เออซื้อเอาไว้แอคหน้ามึงไงไอ้พีทไอ้สัตว์
อ๋อ
เออ
กูไม่ใช้ไอ้เหี้ยของกาก
ของปากแต่คนใช้เต็มบ้านเต็มเมืองเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเขานิยมแบรนด์ไอ้สัตว์เขาไม่นิยมคุณภาพ
Mission success.
คุณภาพก็ดีไอ้เหี้ย
ก็คุณภาพอะสิเขานิยมคุณภาพเลยเขาถึงใช้กันอะ
คุณภาพกูว่าดีนะพีทเอาจริงๆกูว่ามันดีนะเว้ย
คุณภาพเหี้ย คุณภาพมันไม่ดีสำหรับผมอะเลย
มันดีคุณภาพมันดี
แม่งร้อนไอ้เหี้ยใส่กระเป๋าไว้แม่งไม่ทำหาอะไรเลยเครื่องร้อน <laughs> กูงึดกูไม่ใช้อีกเลย
เออแต่มันร้อนจริงอย่างนั้นอ่ะ ไม่เถียง
ไอ้เหี้ย ผมใช้
โดนอะไรยิงวะดังปึ๊บ
ไม่ชัดเอาเลย
iPhone 4 กับ iPhone 4S อะแค่นั้นอะที่เหลือผมไม่ใช้อีกเลย ซีรีส์ iPhone อะ
โอ้ มึงใช้รุ่นนั้นมึงเอามาใช้รุ่นใหม่ดิ
เออไม่ใช่อันนี้ใช้ตั้งนานแล้วอันนั้นแล้วเป็นรุ่นสุดท้ายด้วยที่ใช้แล้วหลังจากนั้นก็คือไม่ใช้ไอ้นี่อีกเลยไอ iOS อีกเลย
แต่ Android ก็ดีนะ Android ก็ใช้ดีใช้ดีอยู่ครับ
นี่ใช้แต่
Android
Android ผมใช้แต่ Android แต่ต้น Android ตลอดอ่ะ
ปัญหามันไม่เยอะเหมือน iPhone นะ
เออ
Bomb has been planted.
ความเสถียรมันก็น่าจะดีกว่าอยู่
ไอ้เหี้ยมึงเอามีดจะมาฟันกูไอ้เวน
JDL 8 6
มาดิ เข้ามา
ไม่เป็น MATK
แต่ถ้าเรื่องเอาไว้แบบทำงานอะไรเงี้ย iPhone น่าจะได้เปรียบ แบบว่าเอาไว้ลงทะเบียนอะไรเงี้ย มันจะดูแบบว่าไวกว่า Android อะ
ไอ้เหี้ย <laughs> เพื่อนโดดมาเลยอยู่ เออเออยิงมันยิงมันสวย ยื้อเวลาพอแล้ว
Red team win.